เลิกเล่นละเล่นกันเลย
เอ้าเธอเล่นแค่เกมเดียวเองนะ
ไม่เป็นไร เล่นก็เหมือนส่วนเกินอะเล่นกันสองคนไปเถอะ เชิญมามีอะไร
เธอมันไม่ใช่แบบนั้น
แบบนั้นคือแบบไหน
เขาแกล้งเธอเล่น
แกล้งอะไร เพื่อนเล่นเหรอ ตลกเหรอ
ไม่เขาอยากเธอเล่นเอง
คนเมื่อกี้ใคร
ไอ้น้องมิกกี้ตัวแสบเธอไง
บ้า เขาตั้งฉายาไว้ว่ามิกกี้ไก่
ก็เขาเข้าไปเปลี่ยนชื่อน้องมัน
ไม่เชื่อ
อ่ะถ้าไม่ใช่เดี๋ยวเขาชวนน้องมา
สวัสดีค่ะพี่เจนหนูน้องเมย์อีก
อุ๊ยน้องเมย์หนีเดี๋ยวนี้เป็นน้องเมย์เหรอคะ
ใช่
หนีหน้าเหมือนไส้นักนะ
<laughs> มิกกี้มิกกี้
ฮะ
พี่ไม่ได้มาเลยย่านคนเชียวเนี่ย
ใช่พี่
อ้าวตรง
วัดหมัดกัน
เห็นไหมได้
เอ้ย
เปล่า วัดหมัดกันเปล่า เล่นด้วย
นี่นี่นี่ของพี่ เฮ้ยมิกกี้
อุ๊ย บอลเด้ง
อืม
มิกกี้ขี้เกียจเล่นแล้วไปนี่กันดีกว่าปะ
ไปไหนพี่
ไปหนามมวยหนามมวยไปต่อยกัน
ไปไป มาดิ
มามาดิมาต่อยให้โดน
มาดิ ถ้าเข้ามาดิ
อุ้ยอุ้ยเอาเอ้า
เอาดิ
อุ้ยมิกกี้ ออกแล้วมันเนี่ยละ
ตายเปล่าตายเปล่า
เฮ้ยไปขี่รถไหม
แข่งรถป่ะพี่
ไปขี่รถไหมไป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 มันขึ้นยังไงอ่ะมันไปยังไงล่ะ
ไปไป นี่ไงไอ้เนี่ยยืนตรงเนี้ยแต่ว่า
อ๋อ
เล่นด้วยขับด้วย
มาแข่งกันรอบนึงมา
มา
เฮ้ยกดพี่กัน
มีอยู่พี่ต้องกดไอ้วงฟ้าฟ้า ต้อง
ตอนนี้นี่นี่นี่ เฮ้ยพี่ชนะนี่
ผมชนะพี่ยังไม่เข้าเส้นใจเลยเอ้า
เฮ้ยพี่เขาละ
รอด้วย
ไปยิงช้าไหมพี่
ชิงช้าตรงไหนมา
รอด้วย
ออกจาก
ไปด้วย รอด้วย ขึ้นด้วย
ช้า
ไปมิกกี้ชิงช้าชิงช้า
มันขึ้นได้กี่คน
ฟิว
ชิงช้ามันขึ้นได้กี่คน
ของคน
สองคนเองเหรอ พี่คุณไปด้ว
ได้
เอ้ย
ย ที่รัก
มิกกี้เต้นนี้ ติ๊ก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 
นะ มันเต้นได้
เต้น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 ได้เต้นได้ ท่าเศร้าแหละ
เธอมากับผัวเธอตัวกับเราว่าโสด
ไม่เห็น
อืม